ศัลยแพทย์เตือนเสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนเกิน 10 ปี รีบตรวจเช็คก่อนสาย บ่อยครั้งที่ศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาลบางมด จะมีผู้เข้ามาปรึกษาเพราะเริ่มรู้สึกว่าหน้าอกที่ทำศัลยกรรมมา เริ่มมีทรงที่ไม่เหมือนเดิมและเปลี่ยนรูป ซึ่งเมื่อได้ลองซักประวัติดูแล้ว มักจะเป็นผู้ที่เคยทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกมาเกิน 10 ปีโดยเรื่องนี้นายแพทย์ธนัญชัย อัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง และผู้อำนวยการศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาลบางมด กล่าวไว้ว่า อาจเป็นเรื่องที่ใครหลายคนยังไม่ทราบว่า ซิลิโคนเสริมหน้าอกที่มีอายุเกิน 10 ปี ควรจะต้องมีการตรวจเช็ค เนื่องจากอาจเกิดการแตกหรือรั่วซึมได้ซึ่งเมื่อเป็นถุงซิลิโคนที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์นั้น หากเกิดการแตกหรือรั่วซึมจริง สารที่อยู่ภายในจะไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย หรือสะสมจนเกิดโรคมะเร็ง แต่จะสามารถผ่าตัดแก้ไขได้ เพื่อล้างสารที่รั่วซึมหรือแตกออกให้หมดก่อน แล้วเลาะผังผืด พร้อมกับการเปลี่ยนถุงซิลิโคนใหม่ แต่ในกรณีที่ถุงซิลิโคนแตกหรือรั่วซึมเล็กน้อย จะยังไม่ปรากฏอาการที่ผิดปกติใด ดังนั้นทางการแพทย์จะแนะนำให้ตรวจเช็คถุงซิลิโคนด้วยอัลตราซาวด์แมมโมแกรมหรือ MRI ครั้งแรกหลังเสริมหน้าอกได้ 3 ปี จากนั้นจะแนะนำให้ตรวจซ้ำทุก 2 ปีเพื่อความมั่นใจ อย่างไรก็ตามถุงซิลิโคนที่ใช้ในปัจจุบัน โอกาสเกิดการรั่วซึมหรือแตกจะมีน้อยกว่าเมื่อ 10-30 ปีก่อน ซึ่งในผู้ที่เสริมซิลิโคนหน้าอกรุ่นปัจจุบัน ศัลยแพทย์จะไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนทุก 10-15 ปี แต่จะแนะนำให้ตรวจเช็คเป็นประจำตามมาตรฐานทางการแพทย์เพื่อความปลอดภัย หรือหากเกิดกรณีที่ต้องแก้ไข ศัลยแพทย์จะได้วินิจฉัยเพื่อการแก้ไขได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณข้อมูลจากนายแพทย์ธนัญชัย อัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง และผู้อำนวยการศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาลบางมด